สวัสดีครับเพื่อนๆรถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับอยู่ที่ บ้านจำปาหวายนะครับนี่ ระดับ surveyor ระดับคุมใหญ่ๆก็มาเช็ค เช็คแบบกันนะครับ ตรวจรถไฟ นะครับป๋า วสนนะครับมา เช็ค ก่อนที่จะ เทปูนนะครับเราก็มาเช็คแบบกัน นะครับ ช่วงนี้ เสาจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆมีเพื่อนๆถามมา <coughs> เสาสูงประมาณกี่เมตรก็ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ ช่วงอำเภองาวนะครับ ช่วงที่ เขาเรียก จุดที่หนึ่งสี่สี่นะครับ คือข้ามถนนนะครับ ข้ามถนนจากงาวข้ามไปพะเยา นะครับ ป๋าบอกประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับตามนี้เพราะว่าแต่ละ เสาแต่ละต้นมันแต่ละพื้นที่นะครับไม่ไม่เท่ากัน นะครับที่งาวน่าจะ สูงสุดละนะครับสิบกว่าเมตร นะครับเพื่อน นะครับขอบคุณนะครับที่ สอบถามที่ คอมเมนต์ทักทาย ให้กำลังใจนะครับ คอมเมนต์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ ทางช่องเรานะครับ ถือว่าเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณนะครับ ช่วงนี้ก็ จำปาหวายนะครับเป็นช่วง จะ เข้าพะเยาแล้วนะครับ เสาก็จะจะไป ถึงแยกแม่ตำนะครับ อีกไม่ กิโลสองกิโลถึงแยกแม่ตำถึงสถานีพะเยาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆชมวิวกันไปนะครับทุ่งนา เขาบ้างอะไรบ้าง นะครับเพื่อ เปลี่ยนอรรถรสในการรับชมคลิปนะครับมีธรรมชาติบ้างอะไรบ้างสอดแทรกเข้าไป นะครับนี่คือ การ ทำงานของพวกเรานะครับทีมโซเว เช็คความ แม่นยำนะครับ พลาดกันไม่ได้นะครับ ก็จะปรับได้เสาแต่ละต้นก็จะเทปูนก็จะเซตกันได้นะครับ ใช้เวลานะครับต้องใช้เวลา นะครับ อย่าเบื่อกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณที่คอมเมนต์ นะครับ พาไปเที่ยวหลายที่นะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ให้กำลังใจกันที่ติดตามที่คอมเมนต์ที่กดไลค์กดแชร์ถูกใจสวัสดีครับ
เอาอะไรครับ